เดี๋ยวเพลงด่วนครับผมบ่มีเพลงในลีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทากันอาทามาบอกกันก่อนครับเดี๋ยวสีลองให้ฟังครับผม
อันนี้ก็สูง
มาครับกันต่อกันอีกสามเพลงนะครับมีเพลงเลี้ยวกันอยู่นะครับในรอบนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกร่วมม่วนๆกันนะครับมา enjoy น้ำกันนะครับผม บ่อยากให้มันเงียบเหงานะครับ เนาะ ขอความอ่า อยากให้ร่วมม่วนร่วมสนุกกันนะครับผม มาเพลงแรกก่อนไปเพลงซ่าก่อนครับผมขอภาษีนะครับ ผมว่าเพลงนี้ทุกคนมากหลาย กินมาดีเนี่ย เอาลองเลยบ่ลองเลยบ่ มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้า จำแรงเป็นพรามเข้ามาขอพระนางมัทสี ด้วยเมตตาสั่งทานบารมีจึงยกให้นางนี้ให้ตามพรามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สั่นสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้สักบัญชา โด เอาหานี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮา เป็นทรงบ่คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยถือป่าที่ไว้สร้างหัวมา น้ำตาลังรินไหลทั้งสองแก้มเหลือใจแห่งถือแกงเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายใจบ่ได้เด้อ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พามเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอ้ายไปแน่นอนบ่อยากรอสาดนาขอฮักเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากปากบ่ โอฮะโอฮะโอฮะโอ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 ฮะโอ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 โอ บัดนี้ ใจหักนางยังคงบันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถูกเขาแย่งเอาตัวน้องบ่หวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันเก่าคือกอดสาวบัดนี้กอดกวดเราต้องนอนให้ใส่ แต่หมอน หากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรเว้าหากปันใดให้อดเอาต้องลืมเจ้าคือ ว่าทาน แต่ว่าโตของเขานั้นมันก็แค่คนบาปหนาลืมบ่ได้ดอกลาทางอายที่ฝันเอ เพลงซ่าคือจะมาเต้นได้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เพลงต่อไปเป็นเพลงเร็วนะครับผมอยากให้ร่วมสนุก enjoy กันได้ไหมนะครับผม มาขอไปช่วยกันร้องครับ อ่าแม่แม่ครับเพลงนี้ขอท่อนหนึ่ง ขอท่อนหนึ่ง ทำไมถึงมาถ่ายรูปกันตอนนี้ คอยบ่แม่นพระเวสสันดรนิสาโด ที่สิยอมยกพระนางมาเสียพังเขาต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันหนึ่งพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอ้ฮะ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 โอ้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  โอ้ฮะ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 โอ้โอ้โอ้ ฟอดบ่ สิฟอดบ่ มันสิมีแซ่บกว่านี้ครับ